นี่นะคะทุกคนเดี๋ยว ช่องนะคะขออภัยพิมพ์กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมซ่อนแอบกันอีกแล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตปรับให้มันเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะภาษาไทยนะคะ ปราสาทนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะมารอเริ่มเกมเลยนะคะ ที่จริงมันมีเพลงนะแต่ว่าไม่ใส่นะคะ อันนี้จะเป็นบัลลังก์ค่ะ โอ้ยโดนรังแกตลอดเลย ขนาดพิมพ์แบบไม่ได้อ่านนะพิมพ์เล่นเฉยๆนะยังโดนรังแกโดนชนนะ เฮ้ยไม่ตรงไม่ตรงแป๊บนึงนะ โอเคตรงค่ะ แต่พิมพ์จะเล่นสัก2ตานะคะวันนี้ นี่ คนหาก็ หานะคะฉันจะปฏิบัติตามล่อหาพวกนายจู มีหนึ่งหัวใจนะคะ ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะคะทุกคน โหบัลลังก์โดนไปแล้วหนึ่ง ตรงนี้ใครบ้าง โอเค ทีมแอบนะคะมีอยู่10 คนนะคะที่จริงมี11 คนนะคะ แตกหนึ่งไปแล้วค่ะ โอ้มีคนแอบเนียนด้วยนะ วันลอยกระทงนี่รอดูคลิปได้เลยนะคะลงแน่นอนนะคะ อือฮะ เฮ้ยเนียนอ่ะอันนี้เนียนนี่เนียน เนาะ นี่ก็รอนะคะทุกคนก็หาเราไม่เจออยู่ดีนะ เนียนที่สุดในปัตตภีนี้เลยนะ พระราชานะ ทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมมีหนึ่งหัวใจตรงนี้นะคะลูกศรพิมพ์ชี้ไปเลยนะคะหนึ่งหัวใจนะคะโดนตีก็คือเรียบร้อยนะคะ พิมพ์แบบรู้สึกเบื่อนะคะอยากจะให้เขาตี มา เขาจับเราไม่ได้หรอก นี่นะ บอกไม่ได้โดดแล้วนะ โอ้ย ฟาร์มนะคะ พิมพ์อยากจะเป็น คนแอบนะคะ ไม่อยากเป็นคนหา นี่รถเข็นปูนนะคะ เราต้องแอบตรงไหน โอ๊ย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 อีกเดียว <coughs> โดนตลอดเลย มีสักวันมาที่จะไม่โดนอ่ะ นี่เนี่ยตรงไหนดีเนี่ย18แล้ว เร็ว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  ไม่พอนะ ใช่โอเคตรงนี้แหละ เราก็รอนะ เล่นสักกี่ตาดี5 ตาดีไหม เดี๋ยว5เดี๋ยว2เข้าไป อุ้ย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 เอ๊ะไม่ทันเลยนะครับ พิมพ์ก็คือไม่ได้พิมพ์อะไรเลยนะ อันนี้มันพิมพ์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวสิ มิวสิก แอบไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข็นปูนก่อนนะ นี่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยมี farmer ด้วยนะคะ เราเข็นปูนก่อน เข็นปูนเข็นปูนเข็นปูนนะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันก่อน ปุ๊บ โอเคโดนไปแล้วอ่ะ โอเคค่ะทุกคนหนูก็ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วนะคะ4 นาทีแล้วนะ ดัง เกิน1 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์เพลงเขาอีกเอาละร้อง นี่ คนรู้ไหมคะสัตว์เลี้ยงที่เกาะไหลพิมพ์เนี่ยกี่บาท อันนี้พิมพ์ไม่ได้เติมนะ เวลามันเป็นอะไรนะทีมค้นหาหรือว่า ทีมแอบนะคะ มันมักจะได้ตังค์ใช่ไหม300เก็บเงินสักมากี่วัน หลายวันอยู่นะ หมวกอันนี้นะคะก็สุ่ม100 skin ก็สุ่ม100ก็คือเป็น500นะคะทั้งตัวเนี่ย อันนี้พี่ไม่ได้เติมเกมนะเอาจริงๆมาเริ่มเกมแล้วไปครับ กล่องชุด กล่อง เงินไม่ใช่ ไหนกันเอ่ย อุ๊ย ข้างนี้มันไม่ใช่โอ้ my god กลัวคลิปยาวไง ใช่ผมกลัวคลิปยาวนี่นี่นี่ สร้อยคอนะคะ ไปก่อน พิมกลัวคลิปยาวนะคะ พิมก็เลยรีบหานะคะ เพราะว่าพิมกลัวคลิปมันยาว อ้าวเดี๋ยว อ๋อถูกแล้วมันอยู่ตรงนี้ ไม่มองเลย ตีอย่างเดียวตรงนี้ มันมีตุ๊กตาตัวนี้มาด้วยเหรอน่ารักมาก น่ารักอะ กล่องบันทึกเสียง นี่อุ้ยอุ้ย เกือบตกใส่หน้า หมู แล้วก็ ไม่ใช่ กล่อง มันอยู่ไหน กล่องชุดอยู่ไหน กล่องชุดอยู่ไหน ATM ไหมไม่ใช่ กล่องชุด กล่องชุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอจะเร็วก็เร็วเกิน กล่องชุดอยู่ไหนเอ่ย โหไม่ตกเลยนะ โอ้ย ขวดน้ำ ไม่ได้พิมพ์ กล่องชุดอยู่ไหน10 วิแล้ว คลิปก็จะยากแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะแพ้ไหมไม่แพ้ค่ะไม่ยอม ค่ะอ๋อไปซื้อหมากฝรั่งโอ้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะ